ตั้มกงตั้มสบายดีหนึ่งคนล e l ล o h ล l l o thank you for coming ดื่มอาโรม่าสักสวัสดีครับผมสบายดีโอ้ยังไม่ได้ไปเดียนเที่ยวหาเนาะเมื่อวานพอได้ทำงานเดี๋ยวไปเที่ยวหาเนาะพ่ได้ลงคลิปสองสามมื้อแล้ว ก็เลยไลฟ์ทักทายสบายดีพี่น้องสบายดีเบอร์สขู๊ดทุกคนด้วยอาบน้ำหาก็แล้วมานั่งจิบกาแฟเนาะฝนตกเล้เมน,นี้นะเดี๋ยวอน ไล่บดดนดอกจักสิบนาทีพอเอาสบายดีไอแดงดีใจน้ำเด้อไอแดงผ่านแล้วน่ะผ่าน 4, สี่พันชั่วโมงแล้วก็ผ่านนัานๆหนึ่งพันคนติดตามแล้วเนาะดีใจน้ำเด้อสบายดีเออนอุเลิบๆขอบใจหลายๆเด้อสำหรับนน,นหัวใจทรงดวงที่ทรงมาให้คลิปบอมมิโครคลิปตัวไดน พี่อนันต์สวัสดีค่ะสบายดีสบายดีเนาะโบเห็นดุนนะอ่าพี่อน,น,นันต์กะทักทายอนันต์ไอแดงเนาะคลิปอันไหนไอแดงอันคลิปไลฟ์สดนี่บอกค่อยๆไม่ได้เอาใส่เธอค่อยเขาไม่ได้เอาใส่เขาบอกเอาใส่บ้าวน้องคายสวัสดีครับเนาะพี่อนันต์ทักทาย เป้า,าน้องคายเป้าน้องคายนี่กัน,น้องใหม่นเนาะเพิ่นเห็ดอันนั้นมีแต่เมนูเป็นแต่ซ่บเอสตต่ำหันตําำนี่นะกินแต่ละมือ้อมื้อนี้เมื่อก่อนนกยังได้ไปลินน้ะว่าบ่าดบ้บนั้นโอ้โอ,โอ,โอ,ไองง้ไอเดงอะงงไอเดงยังถามเม่อนั้นอยู่ตัวเนาะยังบ่ทันได้มีโคเข้าแม่นบอก่นบ,บึงเมื่อเช้านี้สบายดีน้องป้า นั่งจิบกาแฟยายนี่อยู่กินไปกินไปบดิซองละบ่ทัน้สึกแปลก n น้องป่าก็สักสบายดีเอ้อนก n o n g ั้นน้นองป่าก็ทักชาวลาวต่างแดนก็ทักทายเบ่าแดงเนาะเบ่าแดงก็สวัสดีค่ะพี่อัสวดีครับยุทบ ยุทธรสวัสดีค่ะพี่ติดตามทุกคลิปนะครับผมขอบคุณหลายๆอันนี้กับน้องใหม่เนาะพี่น้องดทำผู้ใดยังพูดทันหูวจักกับกับไปลิ้นไปอย่างเด้อเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีผู้หนึ่งเนาะเวลาเราลงคลิปลงมอย่างนี้เพิ่นจะผบพาไปพี่น้องเพื่อก็เข้าเพิ่นเพิ่นซองน้อยอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ยังงานงานติดแบบว่าเบิ้งเอ้าผู้ใดโทรมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง tôi là sao nó nên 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 nó nếu tôi học Facebook kêu lên cân quái lice thốt yên nhan xin mãi cafe โอ้โอ้จะเสียอ่าวโอเคอันกาแฟอยู่ในอันก้นรถเห็นนะโอ้โอเคโอเคโอเคพอดีค่อยเดี๋ยวค่อยเสียออกไปให้โอเคโอ้พี่น้องอันอันเท่านี้กันเนาะพี่น้องเดี๋ยวเมื่อหน้านั่นนกสิมาไลฟ์สดใหม่เนาะ เอาคอฟฟอันนี้มาให้เออนน,นมาให้กับเจ้าก็เลยอันนั้นนั้นโอเคขอบจใจห,หลายๆเด้อบสัสกูทุกคนเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นกสาวลา USA เนาะอันนั้นนกจะโควอันนี้ก่อนอัน everybody love you thank you อ่นนาพี่อันนั้นก็ทักทายสาวลาเนาะพี่อันนั้น ได้จักนาทีห่างก,ก็ได้หา้านาทีอั้นก็ยากเลยเนาะโอเคเด้อ oh. okay, อ่านๆนขอบใจปพะสุขคุณสุขคนเด้อแล้วอันนนเดี๋ยวบาทอันนั้นแล้วเลยสิดไปดินไปยังนำเด้อไปหาก,กินขา้าวกินนำ้ำนำไปละบายยขอบใจหลายๆสบายดี Have a good day everyone Have a good night in Thailand Have a good night and in America Have a good day Have a good Friday Enjoy the weekend Bye-bye!